แนวข้อสอบพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในชุดที่หนึ่งนะครับ แนวข้อสอบพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในชุดที่หนึ่ง โดยผมผอ.หนุ่มนะครับ ข้อหนึ่ง ใครเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญ กไก่ เลขาธิการนายกรัฐมนตรี ขอไข่ รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรี คอควาย รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง งองูไม่มีข้อถูก เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับ ในมาตรา สิบสาม ให้เลขาธิการนายกรัฐมนตรี และรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง เป็นข้าราชการการเมือง และให้รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหาร และผู้ช่วยเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับ ในมาตรา สิบสี่ ให้เลขาธิการคณะรัฐมนตรี รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรี และผู้ช่วยเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับ ข้อสอง ผู้ใดไม่ได้เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญ กไก่ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ขอไข่ เลขาธิการคณะรัฐมนตรี คอควาย รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรี งองู ผู้ช่วยเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบกไก่นะครับ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะครับ ในมาตรา สิบสาม ให้เลขาธิการนายกรัฐมนตรี และรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ฝ่ายการเมือง เป็นข้าราชการการเมือง และให้รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหาร และผู้ช่วยเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญ ในมาตรา สิบสี่ ให้เลขาธิการคณะรัฐมนตรี รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรี และผู้ช่วยเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับ ข้อสาม ในสำนักนายกรัฐมนตรี อาจมีส่วนราชการที่อยู่ในบังคับบัญชา ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรี ซึ่งเราสามารถไปดูได้ในกฎหมายฉบับใดนะครับ กไก่ กฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน สำนักนายกรัฐมนตรี ขอไข่ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ คอควาย พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก งองู พระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม พศ สองพันห้าร้อย สี่สิบห้า เฉลยนะครับข้อนี้ตอบงองูนะครับ พระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ในมาตรา สิบห้า ในสำนักนายกรัฐมนตรีอาจมีส่วนราชการที่อยู่ในบังคับบัญชาขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีได้ตามที่กำหนดในกฎหมายว่าด้วยการปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมนะครับ ข้อ สี่ ใครเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการในสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับ กอไก่ เลขาธิการนายกรัฐมนตรี ขอไข่ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี คอควาย เลขาธิการคณะรัฐมนตรี งองู ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เฉลยนะครับข้อนี้ตอบคอควายนะครับ เลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับ ในมาตรา สิบสี่ สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับราชการของคณะรัฐมนตรี รัฐสภา และราชการในพระองค์ มีเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการนะครับ ข้อ ห้า สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีมีอำนาจหน้าที่ตามข้อใด กไก่ อำนาจหน้าที่เกี่ยวกับราชการประจำทั่วไป ขอไข่ อำนาจหน้าที่เกี่ยวกับราชการของคณะรัฐมนตรี รัฐสภา คอควาย อำนาจหน้าที่เกี่ยวกับนโยบาย แนวทาง และแผนการปฏิบัติราชการ งองู อำนาจหน้าที่เกี่ยวกับข้าราชการการเมือง เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ อำนาจหน้าที่เกี่ยวกับราชการของคณะรัฐมนตรี รัฐสภา ในมาตรา สิบสี่ สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับราชการของคณะรัฐมนตรี รัฐสภา และราชการในพระองค์ มีเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการนะครับ ข้อ หก ผู้ดำรงตำแหน่งในข้อใดเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญ กไก่ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ขอไข่ รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี คอควาย ผู้ช่วยปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี งองูถูกทุกข้อ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับ ถูกทุกข้อนะครับ ในมาตรา สิบหก ให้ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี และผู้ช่วยปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับ ข้อ เจ็ด ผู้ดำรงตำแหน่งตามข้อใดเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการในสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี กไก่ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ขอไข่ นายกรัฐมนตรี คอควาย รองนายกรัฐมนตรี งองู รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เฉลยนะครับข้อนี้ตอบกอไก่นะครับปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับในมาตรา สิบหก สำนักนายกรัฐมนตรีนอกจากจะมีนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีให้มีปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีคนหนึ่ง มีอำนาจหน้าที่ดังนี้ในวงเล็บสามเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการในสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับข้อแปดใครมีหน้าที่รับผิดชอบควบคุมราชการประจำในสำนักนายกรัฐมนตรีกไก่นายกรัฐมนตรีขอไข่ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีคอควายรองนายกรัฐมนตรีงองูรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เฉลยนะครับข้อนี้ตอบขอไข่นะครับปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับในมาตรา สิบหก สำนักนายกรัฐมนตรีนอกจากจะมีนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีให้มีปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งซึ่งมีอำนาจหน้าที่ดังนี้ในวงเล็บหนึ่งรับผิดชอบควบคุมราชการประจำในสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ข้อเก้าหน่วยงานใดมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับราชการประจำทั่วไปของสำนักนายกรัฐมนตรีกไก่สำนักนายกรัฐมนตรีขอไข่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีคอควายสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีงองูสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เฉลยนะครับข้อนี้ตอบคอควายนะครับสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับในมาตรา สิบเจ็ด สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับราชการประจำทั่วไปของสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ข้อสิบข้อใดไม่ใช่การจัดระเบียบราชการของกระทรวงกไก่สำนักงานปลัดกระทรวงขอไข่กรมคอควายสำนักงานรัฐมนตรีงองูสำนักงานเลขานุการรัฐมนตรี เฉลยนะครับข้อนี้ตอบงองูนะครับสำนักงานเลขานุการรัฐมนตรีนะครับในมาตรา สิบแปด ให้จัดระเบียบราชการของกระทรวงดังนี้วงเล็บหนึ่งสำนักงานรัฐมนตรีวงเล็บสองสำนักงานปลัดกระทรวงและวงเล็บสามกรมนะครับข้อสิบเอ็ดส่วนราชการใดมิได้มีฐานะเป็นกรม กไก่สำนักงานรัฐมนตรีขอไข่สำนักงานปลัดกระทรวงคอควายกรมงองูถูกทุกข้อ เฉลยนะครับข้อนี้ตอบกไก่นะครับสำนักงานรัฐมนตรีนะครับในมาตรา สิบแปด ให้จัดระเบียบราชการของกระทรวงดังนี้วงเล็บหนึ่งสำนักงานรัฐมนตรีวงเล็บสองสำนักงานปลัดกระทรวง วงเล็บสามกรม โดยให้ส่วนราชการตามวงเล็บสองและส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นตามวงเล็บสามเนี่ยมีฐานะเป็นกรมนะครับ ข้อ สิบสอง กระทรวงใดมีความจำเป็นจะต้องมีส่วนราชการเพื่อทำหน้าที่จัดทำนโยบายและแผนสามารถขออนุมัติใครเพื่อตั้งสำนักนโยบายและแผนนะครับกไก่นายกรัฐมนตรีขอไข่คณะรัฐมนตรีคอควายปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีงองูปลัดกระทรวง เฉลยนะครับข้อนี้ตอบขอไข่นะครับคณะรัฐมนตรีนะครับในมาตรา สิบแปด กระทรวงใดมีความจำเป็นจะต้องมีส่วนราชการเพื่อทำหน้าที่จัดทำนโยบายและแผนกำกับเร่งรัดและติดตามนโยบายและแผนการปฏิบัติราชการของกระทรวง จะจัดระเบียบบริหารราชการโดยอนุมัติคณะรัฐมนตรีเพื่อให้มีสำนักนโยบายและแผนเป็นส่วนราชการภายในนะครับโดยขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงก็ได้นะครับ ข้อ สิบสาม ในกระทรวงจะตรากฎหมายระดับใดจัดตั้งส่วนราชการเพื่อรับผิดชอบภาระหน้าที่ใดโดยเฉพาะ ซึ่งไม่มีฐานะเป็นกรมแต่มีผู้บังคับบัญชาของส่วนราชการดังกล่าวเป็นอธิบดีนะครับกไก่พระราชบัญญัติขอไข่พระราชกฤษฎีกาขอควายพระราชกำหนด งองูกฎกระทรวง เฉลยนะครับข้อนี้ตอบขอไข่นะครับพระราชกฤษฎีกานะครับในมาตรา สิบแปด ในกระทรวงจะตราพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งส่วนราชการเพื่อรับผิดชอบภาระหน้าที่ใดโดยเฉพาะซึ่งไม่มีฐานะเป็นกรมแต่มีผู้บังคับบัญชาของส่วนราชการดังกล่าวเป็นอธิบดีหรือตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่น ที่มีฐานะเป็นอธิบดีก็ได้นะครับข้อ สิบสี่ การแต่งตั้งอธิบดีใครเป็นผู้นำเสนอกไก่อธิบดีต้องนำเสนอตนเองขอไข่สำนักเลขานุการกรมขอควายปลัดกระทรวงงองูรัฐมนตรีเจ้าสังกัด เฉลยนะครับข้อนี้ตอบงองูนะครับรัฐมนตรีเจ้าสังกัดนะครับ ในมาตรา สิบแปด การแต่งตั้งอธิบดีหรือผู้ดำรงตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่นให้รัฐมนตรีเจ้าสังกัดเป็นผู้นำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอนุมัตินะครับข้อ สิบห้า การแต่งตั้งอธิบดีใครเป็นผู้อนุมัติ กไก่คณะรัฐมนตรีขอไข่ปลัดกระทรวงเจ้าสังกัดคอควายสำนักงานเลขานุการกรมงองูนายกรัฐมนตรี เฉลยนะครับข้อนี้ตอบกไก่นะครับคณะรัฐมนตรีนะครับในมาตรา สิบแปด การแต่งตั้งอธิบดีหรือผู้ดำรงตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่นให้รัฐมนตรีเจ้าสังกัดเป็นผู้นำเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอนุมัตินะครับ ข้อ สิบหก กระทรวงจัดตราพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งส่วนราชการเพื่อรับผิดชอบภาระหน้าที่ใดโดยเฉพาะซึ่งไม่มีฐานะเป็นกรมแต่มีผู้บังคับบัญชาของส่วนราชการดังกล่าวเป็นอธิบดีก่อน คณะรัฐมนตรีเห็นชอบ ใครต้องส่งร่างไปให้สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาเพื่อทราบกอไก่ นายกรัฐมนตรี ขอไข่ปลัดกระทรวงคอควายอธิบดี งองูสำนักงานปลัดกระทรวง เฉลยนะครับข้อนี้ตอบกอไก่นะครับนายกรัฐมนตรีนะครับในมาตรา สิบแปด กระทรวงจัดตราพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งส่วนราชการเพื่อรับผิดชอบภาระหน้าที่ใดโดยเฉพาะซึ่งไม่มีฐานะเป็นกรมแต่มีผู้บังคับบัญชาของส่วนราชการดังกล่าวนั้นเป็นอธิบดีก่อนที่คณะรัฐมนตรีจะให้ความเห็นชอบในร่างพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งส่วนราชการให้นายกรัฐมนตรีส่งร่างพระราชกฤษฎีกาดังกล่าวนั้นต่อสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาเพื่อทราบนะครับ ข้อ สิบเจ็ด กระทรวงมีอำนาจหน้าที่ตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายฉบับใดกไก่กฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการขอไข่พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่คอควายพระราชบัญญัติปรับปรุงโครงสร้างกระทรวงทบวงกรมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า งองูพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เฉลยนะครับข้อนี้ตอบงองูนะครับพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับในมาตรา สิบเก้า กระทรวงมีอำนาจหน้าที่ตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายว่าด้วยการปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมนะครับ ข้อ สิบแปด ผู้ใดไม่ได้มีหน้าที่วางแผนและประสานกิจกรรมให้มีการใช้ทรัพยากรของส่วนราชการต่างๆในกระทรวงร่วมกันเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพความคุ้มค่าและบรรลุเป้าหมายของกระทรวง กไก่ปลัดกระทรวงขอไข่นายกรัฐมนตรีคอควายหัวหน้ากลุ่มภารกิจงองูหัวหน้าส่วนราชการตั้งแต่ระดับกรมขึ้นไป เฉลยนะครับข้อนี้ตอบขอไข่นะครับนายกรัฐมนตรีนะครับ ในมาตรา สิบเก้าทับหนึ่ง ให้ปลัดกระทรวงหัวหน้ากลุ่มภารกิจและหัวหน้าส่วนราชการตั้งแต่ระดับกรมขึ้นไปวางแผนและประสานกิจกรรมให้มีการใช้ทรัพยากรของส่วนราชการต่างๆในกระทรวงร่วมกันเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพความคุ้มค่าและบรรลุเป้าหมายของกระทรวงนะครับ ข้อ สิบเก้า ใครเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการในกระทรวง กไก่ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีขอไข่ปลัดกระทรวงคอควายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงงองูนายกรัฐมนตรี เฉลยนะครับข้อนี้ตอบคอควายนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับในมาตรา ยี่สิบ ในกระทรวงหนึ่งให้มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคนหนึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการนะครับ ข้อ ยี่สิบ ในกระทรวงผู้ใดมีหน้าที่รับผิดชอบในการกำหนดนโยบายเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ของงานในกระทรวงให้สอดคล้องกับนโยบายที่คณะรัฐมนตรีแถลงไว้ต่อรัฐสภาหรือที่คณะรัฐมนตรีกำหนดหรืออนุมัตินะครับกไก่ปลัดกระทรวงขอไข่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคอควายข้าราชการในกระทรวงทุกคนงองูอธิบดี เฉลยนะครับข้อนี้ตอบขอไข่นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับในมาตรา ยี่สิบ ในกระทรวงหนึ่งให้มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคนหนึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการและรับผิดชอบในการกำหนดนโยบายและผลสัมฤทธิ์ของงานในกระทรวงให้สอดคล้องกับนโยบายที่คณะรัฐมนตรีแถลงไว้ต่อรัฐสภาหรือที่คณะรัฐมนตรีกำหนดหรืออนุมัตินะครับ แล้วพบกับแนวข้อสอบพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในชุดที่สองต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ